ไร่ซาไกสวัสดีค่ะ วันนี้พี่มีเมนูอาหารเพื่อสุขภาพทำง่ายๆมาฝากทุกคนค่ะ เป็นเมนูทั้งง่ายแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ เป็นเมนูที่ใช้วัตถุดิบจากสวนพี่นั่นเองนะคะ นั่นก็คือมันนะคะ ดูหน้าตานะคะ น่าทานมากๆเลย จะเป็นอาหารเช้าหรือว่าจะทานกับกาแฟตอนเช้าๆหรือตอนบ่ายก็ได้เลยนะคะ พร้อมแล้วเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ ก็จะมีมันเทศค่ะ มันเทศนี้พี่ไปขุดมาจากไร่นะคะ ปลูกไว้ เริ่มจากนำมันมาต้มนะคะ จะเป็นมันฝรั่ง มันเทศญี่ปุ่น มันส้ม มันแครอท ทำได้หมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ มาแกะเปลือกก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็ขยำมันค่ะ ขยำหรือบดมันให้มันเละๆแบบนี้นะคะ บดไปแล้วก็เติมเกลือนิดหน่อยค่ะ แล้วก็เติมพริกไทย เพื่อเพิ่มรสชาติให้อร่อยกลมกล่อมนะคะ เสร็จแล้วเราจะเติมแป้งข้าวโพดประมาณสัก 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ใครไม่มีแป้งข้าวโพดใช้แป้งข้าวเหนียวหรือแป้งมันก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ปั้นเป็นก้อนๆแบบนี้ ระหว่างที่พี่พูดอาจจะมีเสียงรถไถเสียงดังบ้างนะคะ เพราะว่าตอนนี้ฤดูการทำไร่แล้วล่ะค่ะ เรามาทำไส้กันเลยนะคะ ก็เอาเนยลงไป เอาไปผัดกับ หัวหอมนะคะ หอมใหญ่ที่พี่หั่นไว้ ผัดให้หอมเลยค่ะ จากนั้นพี่จะใส่ชีสลงไปนะคะ จริงๆแล้วอยากใส่มอสซาเรลล่าชีสจะได้ยืดๆ แต่ว่าพี่หาไม่ได้นะคะ ก็เลยได้เชดดาร์ชีสจากเซเว่นมานะคะ แล้วก็ใส่นี่ค่ะ ซอสมะเขือเทศ ใช้หางช้อนกวาดมันลงมานะคะ ปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่จะใส่ไข่ลงไป 2 ฟองค่ะ เพิ่มโปรตีนนะคะ พี่จะปรุงรสแค่นี้นะคะ แล้วตอนท้ายเนี่ยพี่จะใส่ อเมริกาโน่ลงไปนะคะ เพื่อจะได้กลิ่นอายของพิซซ่านิดๆนะคะ เนี่ยค่ะ ไข่ของพี่ก็จะสุกแล้ว พี่จะไม่เติมเกลือนะคะ เพราะว่าชีสกับซอสมะเขือเทศเนี่ยมีรสชาติเค็มนิดๆอยู่แล้วนะคะ ผัดให้สุกค่ะ สุกแล้วเราตักใส่ถ้วยไว้ก่อนนะคะ แล้วเรามาทำตัวแป้งกันค่ะ จากนั้นเรามาแบ่งแป้งเป็นก้อนกลมๆนะคะ พี่จะแบ่งเป็น4ก้อนค่ะ ปั้นเป็นก้อนกลมๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำแบบนี้ค่ะ แบนๆแล้วก็ใส่ไส้ลงไป ใส่ได้ตามชอบเลยนะคะ ตามแป้งที่เราสามารถห่อได้เลยนะคะ ใส่ลงไปหรือจะใส่แบบนี้ก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็เอาไปวางบนกระทะนะคะ ใช้ไฟอ่อนค่ะ เนี่ยค่ะ กลับไปกลับมาจนเหลืองสุกดีนะคะ เสร็จแล้วน่ากินมากๆเลยค่ะ หอมมากๆเลย ไส้สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามชอบนะคะสำหรับพี่ไม่ทานเนื้อสัตว์ก็เลยใช้ไข่เป็นโปรตีนแทนค่ะ มันเทศถือว่าเป็นอาหารชั้นเลิศเลยนะคะ เพราะว่ามีใยอาหารเยอะแล้วก็มีเบต้าแคโรทีนสูงด้วยสำหรับมันเทศสีส้ม เหมาะมากสำหรับคนที่ต้องการจะควบคุมน้ำหนักนะคะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ที่ทุกคนสามารถทำได้ค่ะ อร่อยแล้วก็มีประโยชน์ด้วยค่ะ ชิมแล้วอร่อยมากเลยค่ะสำหรับสูตรนี้ลองไปทำดูนะคะ เมนูง่ายๆ แต่มีประโยชน์ค่ะ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กับไร่ซาไกด้วยนะคะ และพี่จะนำคลิปดีๆมาฝากทุกคนค่ะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ